ด่วนโมเดลพลิกผันฝนมาก่อนวัน พายุฤดูร้อนแรงเส้นทางฝนขณะนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนในช่วงเที่ยงซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาในชุดต่อไป ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายน และในด้านของโมเดลปรับใหม่ อาจจะมีฝนเข้ามาก่อนวันนะครับรวมถึงในด้านของการแจ้งเตือนฝนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าและในอีก สิบ วันล่วงหน้าฟ้าฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้างภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงแรกนะครับในวันนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมษายนจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเข้ามาก่อนบางพื้นที่ซึ่งจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงนะครับบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือซึ่งก็จะได้รับในด้านของอิทธิพลของลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม บริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาก่อนได้บางพื้นที่โดยจะเน้นบริเวณพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือทางตอนบนๆหน่อยนะครับรวมถึงฝั่งตะวันตกของภาคเหนือโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่รวมถึงบริเวณจังหวัดตากและพื้นที่ใกล้เคียงที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาก่อนนะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมษายนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือหลังจากนั้น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายน ยี่สิบสี่ เมษายนฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานโดยเฉพาะทางตอนบนนะครับจากนั้น ยี่สิบห้า เมษายนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานรวมถึง ยี่สิบหก เมษายนนะครับหลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ด เมษายนจนถึง หนึ่ง พฤษภาคมในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงนะครับส่วนในช่วงนี้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังน้อยนะครับจากสภาวะของเอลนีโญในขณะนี้ความแล้งและอากาศร้อนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับและความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามามีน้อยและมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมอยู่ในช่วงนี้ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับโดยเฉพาะในช่วงเที่ยงถึงบ่ายจะมีอากาศร้อนจนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป รวมถึงจะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวันดังนั้นนะครับในช่วงนี้ถ้าจะต้องปฏิบัติกิจกรรมกลางแจ้งก็ขอให้เฝ้าระวังในด้านของโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกที่จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ยังดีหน่อยที่ยังคงพอมีในด้านของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ที่เริ่มเปลี่ยนทิศทางเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนแต่ก็ยังคงมีความสวิงตัวอยู่ในช่วงแรกนะครับดังนั้นในด้านของความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาจึงมีน้อยทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่แต่ไม่มากในช่วงนี้นะครับ ดังนั้นต้องระวังในด้านของลมกระโชกแรงและอาจมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่ ส่วนภาคใต้นะครับในด้านของลมเริ่มเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่างทำให้ภาคใต้ตอนล่างในช่วงนี้มีฝนเพิ่มขึ้นฝนตกหนักบางแห่งคลื่นลมสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในช่วงที่มีฝนนะครับซึ่งภาคเหนือในวันนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป และจะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และตากอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า องศาและสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสาม องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญนครราชสีมาศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากกาญจนบุรีราชบุรีและอุทัยธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาและสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาจากลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนร้อยละสามสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาจากลมตะวันตก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ปภ.แนะ รับมืออย่างไร เมื่อต้องอยู่ในพื้นที่ที่เกิดไฟป่านะครับ ตรวจสอบสภาพอากาศ หากค่าฝุ่นสูงมาก ควรหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้าน ดูแลกลุ่มเสี่ยงเป็นพิเศษ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เด็ก ผู้มีโรคประจำตัว เกี่ยวกับทางเดินหายใจ งดการเผาขยะ เพื่อลดปริมาณหมอกควันในอากาศ สวมหน้ากากอนามัย หรือนำผ้าชุบน้ำมาปิดปากและจมูก เพื่อลดการสูดดมควันไฟเข้าสู่ร่างกาย ลดการทำกิจกรรมนอกบ้าน โดยเฉพาะการออกกำลังกายในพื้นที่โล่งแจ้ง ปิดประตูและหน้าต่างให้มิดชิด และติดตั้งเครื่องฟอกอากาศภายในบ้าน หากมีอาการผิดปกติ อาทิระคายเคืองตา แสบจมูก ไอ แน่นหน้าอก ให้รีบมาพบแพทย์นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และหลังจากนั้นนะครับ ในด้านของโมเดลโชว์ว่า หลังจากในช่วงวันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นต้นไป ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มขึ้นนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ